ตู้เย็นพานาโซนิกไฟเข้า ไม่เย็นทั้งบนทั้งล่างครับ ความเย็นค่อยๆแผ่วลง แช่หมู หมูเน่าครับ แช่ไก่ไก่เน่า เป็นรุ่น NR BT 224 6.9Q Bigfoot ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาตรวจเช็คดูนะครับว่ามีปัญหาที่ตรงไหน ตามมาตามมาครับตามมาอ่ะ มาดูข้างหลังเครื่องนะครับ ตัวที่มีปัญหาบ่อยที่สุดนะครับ อาการไฟเข้าไม่เย็น เห็นนี่ไหมครับ ตัวนี้เรียกว่า strainer นะครับ โอ้โหนะครับ เห็นมือผมไหมครับ ดำปี๋ อาการนี้เรียกว่ารั่วระบบน้ำยานะครับ จะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เย็นแน่นอน พอน้ำยาออกหมดนะครับ ก็จะไม่เย็นเลย โอ้โหรั่วอย่างรุนแรงเลยครับ วิธีแก้ไขก็คือซ่อมนะครับ ซ่อมระบบน้ำยาเปลี่ยน dryer ตัวนี้ใหม่นะครับ ก็จะกลับมาเย็นเป็นปกติหายเป็นปลิดทิ้งนะครับ